สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับหัวข้อในวันนี้เพื่อเรา พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมมีคาบทที่5ข้อที่1ถึงข้อที่4พระธรรมมีคาบทที่5ข้อที่1ถึงข้อที่4โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ โอ้บุตรีแห่งกองทัพเอ๋ยบัดนี้เจ้าจงระดมให้ผล ศัตรูมาล้อมพวกเราไว้ เขาจะเอากระบองตีแก้มของผู้ปกครองอิสราเอล แต่เจ้าเบธเลเฮมเอฟราธา ผู้เป็นหน่วยเล็กในบรรดาตระกูลของยูดาห์ จากเจ้าจะมีผู้หนึ่งออกมาเพื่อเราเป็นผู้ที่จะปกครองในอิสราเอล ต้นตระกูลของท่านมาจากสมัยเก่า จากสมัยโบราณกาล ดังนั้นพระองค์จะทรงละทิ้งพวกเขาจนถึงเวลาที่หญิงผู้เจ็บครรภ์จะคลอดบุตร และบรรดาพี่น้องที่เหลืออยู่จะกลับมายังคนอิสราเอล และท่านจะยืนมั่น และจะเลี้ยงฝูงแกะของท่านด้วยพระกำลังของพระยาเวห์ ด้วยความยิ่งใหญ่แห่งพระนาม พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และเขาทั้งหลาย จะ ดำรงอยู่ได้ เพราะบัดนี้ท่านจะเป็นใหญ่จนสุดปลายพิภพ พี่น้องครับนี่คือพระวจนะของพระเจ้าอีกตอนหนึ่ง ที่เป็น Messianic Messianic แปลว่าเกี่ยวข้องกับ พระเมสสิยา คือพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานี่เองครับ พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เราได้ยินคำเทศนาบ่อยๆ ที่พูดถึงเบธเลเฮมครับวันนี้ผู้ที่เขียนบทเฝ้าเดี่ยวคือท่านอาจารย์สันติครับ ใต้หัวข้อเพื่อเรา ในพระคัมภีร์ทาบทนี้นะครับขึ้นต้นด้วยคำพยากรณ์เกี่ยวกับการล้อมกรุงเยรูซาเล็มแต่พอมาในข้อที่2ก็เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนไปกล่าวถึงการเสด็จมาของพระเมสสิยาและอาณาจักรแห่งสง่าราศีของพระองค์ หนึ่งในคำพยากรณ์ที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับการเสด็จมาของพระเยซูถูกนำเสนอมากกว่า700ปีก่อนการเสด็จมาของพระองค์ นั่นคือคำพยากรณ์ที่เกิดจากปากาศกผู้เผยพระวจนะผู้พยากรณ์ มีคากล่าวล่วงหน้าถึงสถานที่ ประสูติของพระเยซูอย่างแม่นยำว่าเป็นเบธเลเฮมเอฟราธา ความแม่นยำชัดเจนก็คือว่าแท้จริงแล้วมีเบธเลเฮมอีกแห่งหนึ่งนะครับในแคว้นเสบูลุน แต่ว่าพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าเบธเลเฮมเอฟราธาเอฟราธานี่คือชื่อเดิมของหมู่บ้านเบธเลเฮมนี้ เอฟราธาแปลว่าเกิดผลมากครับ แล้วก็ต่อมาเรียกว่าเบธเลเฮมก็คือบ้านขนมปัง สันนิษฐานว่าจะเป็นแหล่งผลิตสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียงของอิสราเอลก็คือขนมปังที่มีชื่อเสียงก็คือเบธเลเฮมแปลว่าบ้านเบธแปลว่าบ้าน แล้วก็เลเคมแปลว่าขนมปัง นะครับเราจะเห็นว่าคำพยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระเมสสิยา นั้นเฉพาะเจาะจงมากแม่นยำมากชัดเจนมาก และถูกต้องเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์ทุกประการ และความเที่ยงตรงแม่นยำชัดเจน เราจะเห็นครับว่า นี่มาจากพระเจ้า มากไปกว่านั้นนะครับ เบธเลเฮมในปัจจุบัน ในอิสราเอลเป็นนครที่มีขนาดใหญ่โตอยู่ในเขตเวสต์แบงก์ ซึ่งอยู่ในอำนาจควบคุมของพวกปาเลสไตน์ เบธเลเฮมในสมัยของพระเยซูนั้นก็เป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆในชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านใหญ่กว่าและก็เมืองใหญ่มากมายในแผ่นดินยูดาห์ แต่ว่าสถานที่ที่ต่ำต้อยนี้เล็กๆนี้พระผู้ช่วยให้รอดผู้ปกครองอิสราเอล และ เป็นผู้ที่สร้างโลกและพระเจ้าส่งท่าน มาจากสถานที่ที่ต่ำต้อยนี้แหละครับ ในวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงยืนและเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ในพระกำลังของพระเจ้าพระเยโฮวาห์ ในวันนั้นพระเมสสิยาพระเยซูคริสต์จะทรงครอบครองด้วยความโอ่อ่าตระการตา พระเยซูเสด็จมาครั้งแรกนั้นเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ต่ำต้อย แต่ ในการเสด็จมาครั้งที่สองนั้นพระองค์จะเสด็จมาด้วยสง่าราศีของพระองค์ อิสราเอลและอาณาจักรของพระเจ้านั้นจะคงอยู่และจะเป็นประชาชาติที่ยิ่งใหญ่จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก พี่น้องครับมีสิ่งใดบ้างในชีวิตของเรานะที่จะเป็นพรแก่คนอื่นอย่าคิดว่าเราเป็นผู้เล็กน้อยเราเป็นผู้ที่ต่ำต้อย พระเจ้าทรงใช้ผู้ที่ต่ำต้อย ผู้ที่อ่อนกำลังเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าพระองค์สามารถทำทุกสิ่งได้ ต่อคนที่มีกำลัง ต่อผู้ที่มีความหยิ่งยโสต่อผู้ที่มีความเก่งกล้าสามารถ พระเจ้าจะทรงใช้เราทั้งหลายผู้เป็นคนเล็กน้อย และ พี่น้องครับอย่ามองข้าม สิ่งที่สำคัญก็คือเล็กๆน้อยๆครับ บางครั้งรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆหรือการแตะไหล่ของผู้ที่มีความทุกข์ยากลำบากหรือแม้กระทั่งคำพูดที่หนุนใจคำพูดที่ระมัดระวังคำพูดที่ แคร์ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของคนอื่นนั้น ก็จะเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงที่ชุ่มชื่นหัวใจของผู้ที่ได้ยินได้ฟังได้สัมผัส ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ผมจะขอตั้งข้อสังเกต ในข้อที่2นะครับ ในข้อที่2ในขณะที่มีคาประกาศก ผู้พยากรณ์ ผู้รับใช้พระเจ้า ได้ให้คำพยากรณ์บอกว่าเบธเลเฮมเอฟราธาผู้เป็นหน่วยเล็กในบรรดาตระกูลของยูดาห์ จะมีผู้หนึ่งออกมาเพื่อเราจะเป็นผู้ที่ปกครองอิสราเอลต้นตระกูลของท่านมาจากสมัยเก่าได้จากสมัยโบราณ วลีสุดท้ายเนี่ยนะครับว่าต้นตระกูลของท่านมาจากสมัยเก่าและจากสมัยโบราณ ในพระคัมภีร์ฉบับแปลภาษาอังกฤษ หลายๆเวอร์ชันหลายๆเล่มนะครับ ก็ใช้คำว่า สมัยโบราณกาล เทียบเท่ากับคำว่า นิรันดร์กาล นั่นหมายความว่า ต้นเหตุหรือต้นตอ ที่มาของพระเมสสิยาพระเยซูนั้น พระองค์มาจากนิรันดรหรือนิรันดร์กาล ภาษาอังกฤษเรียกว่า eternity eternity แปลว่านิรันดร์กาล ทำให้เราได้รับบทเรียน4บทเรียนดังต่อไปนี้ครับ พระเยซูนั้นเป็นผู้ที่สำแดงพระสิริของพระเจ้า นี่คือบทเรียนแรกครับ เพราะว่าพระเยซูนั้นมาจากนิรันดร์กาล ก็แปลว่าพระเยซูนั้นเป็นมากกว่ามนุษย์ แสดงว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า แสดงให้เห็นถึงพระสิริของพระเยซูครับ พระสิริอันรุ่งโรจน์ รัศมีภาพอันถาวรเป็นนิจ ที่พระเยซูนั้นมาจากนิรันดร์กาลหรือ eternity ประการที่สองครับ คำว่า พระเยซูมาจากโบราณกาลหรือมาจากนิรันดร์กาล ทำให้เราเห็นถึงความรักของพระเยซูว่าพระเยซูนั้นพระองค์ทรง ละทิ้งพระสิริของพระองค์บนแผ่นดินสวรรค์ เสด็จมาอย่างโลกนี้ ในพระคัมภีร์ ได้กล่าวว่าพระองค์ได้ทรง ละจากความเท่าเทียมกับพระเจ้า และบังเกิดเป็นมนุษย์ครับ เราเห็นความรักของพระเยซูนะครับ เพื่อเราทั้งหลาย พระองค์สละพระสิริ ของพระเจ้า พระสิริบนสวรรค์ มาเพื่อเราครับ ประการที่3คำว่าจากนิรันดร์กาลหรือจากโบราณกาลนั้น แสดงให้เราเห็นถึงธรรมชาติหรือ nature ของพระเยซูว่าพระองค์นั้นได้ ลดตัวเองลงมาเป็นมนุษย์ ได้เพิ่มความเป็นมนุษย์ add up ความเป็นมนุษย์ ในความเป็นพระเจ้าของพระองค์ นั่นคือธรรมชาติของพระเยซูหรือ nature ของพระเยซูก็คือพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์ได้ทรงมีความเป็นมนุษย์ อยู่ด้วย นั่นคือธรรมชาติของพระเยซูและประการสุดท้ายครับ เราจะเห็นถึง sympathy ก็คือความเห็นอกเห็นใจ ที่พระองค์ได้มีต่อเรา ความเห็นอกเห็นใจนี้คือว่า sympathy นั้นมีความหมายว่าจะมีความทุกข์ยากลำบากความรู้สึกมีอารมณ์ร่วมมีความสุขเหมือนกับพวกเราทั้งหลายทุกคนครับ และด้วยเหตุนี้ทำให้พระองค์เข้าใจความรู้สึกของเราทุกอย่างเข้าใจความเจ็บปวดของเราทุกอย่าง เข้าใจความห่วงใยความเป็นห่วงความวิตกความกังวล ความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย ทุกอย่างครับ นั่นคือแสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้นทรงเป็นทั้งมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ และในขณะเดียวกันพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเองนั้นจะรู้ว่าทำไมพระเยซู ได้แสดงถึง4ลักษณะนี้ คำตอบคือเพื่อเราครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่ทำหลายมีความเข้าใจถึงคำว่านิรันดร์กาลหรือโบราณกาล ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ให้ข้าพหลายผู้เป็นผู้เล็กน้อยต่ำต้อย ได้สัมผัสถึง การที่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเสด็จมาเป็นมนุษย์เพื่อข้าพงษ์ทั้งหลาย เพื่อเราทั้งหลายทุกคน ขอขอบพระคุณพระองค์และขอสำนึกขอสรรเสริญถึง พระองค์ พระคุณของพระองค์มากมายในชีวิตของข้าพงษ์หลาย และการเสียสละพระองค์เองด้วยการ พระชนชีพของพระองค์ ยอมสิ้นพระชนบนไม้กางเขนนั้น เป็นพระคุณยิ่งใหญ่ที่ทั้งหลายจะตอบสนองต่อพระคุณของพระองค์ด้วย อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ